ไปต่อกันกับรายการวาไรตี้ของเกาหลีใต้ครับที่น่าจับตามองมาก
ค่ะ
ๆ เลยกับ Youth MT ครับ ชื่อว่านี่จะเป็นวาไรตี้โชว์จากแดนกิมจิที่แฟนๆเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากที่สุดอีกหนึ่งรายการเลยละครับสำหรับ Youth MT ผลงานการกำกับนะครับของผู้กำกับคนเก่งอย่างคิมซองยุนนั่นเองครับ แห่งซีรีส์ Love in the Moonlight Itaewon Class นะครับแล้วก็ The Sound of Magic นั่นเอง และก็อีกมากมายเมื่อล่าสุดครับมีการเผยภาพโปรโมทรายการ ซึ่งทำให้เราได้เห็นนะครับ 15 พระนางคนดังที่จะมาร่วมรายการนี้ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเหมือนเป็นการ reunion เลยทีเดียว ซึ่งผลงานเก่าๆนะครับที่ผู้กำกับเขาได้กำกับไว้พระเอกนางเอกคนไหนมากันหมดเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Park Seo Joon ฮันโบฮยองแห่ง Itaewon Class ครับ พัคโบกอม Kim Yoo Jung Chae Soo Bin Kwak Dong Yeon และก็ Jung Jin Young นะครับจาก Love in the Moonlight รวมถึง Ji Chang Wook แล้วก็ Hwang In Youp จาก The Sound of Magic แล้วก็อีกมากมาย ด้วยรายการ Youth MT ครับจะปล่อยทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับนั่นก็คือ Tving นั่นเองครับ